สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะยายต้อยก็จะมาอัปเดตพริกดองที่ยายต้อยทำไปเที่ยวที่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ลืมนะคะ พอดีไปลงคลิปอื่นแล้วก็ยุ่งๆอยู่ก็เลยไม่ได้เอามาอัปเดตให้ดูนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ หลังจากที่ยายต้อยลงคลิปไปนะคะ วันถัดมายายต้อยก็นับเป็นวันแรกนะคะ สีของพริกนะคะจะเริ่มเปลี่ยนสีนิดๆนะคะ อันนี้ก็เริ่มนะคะ เริ่มมาวันที่2นะคะเพื่อนๆวันที่2นะคะ สีของพริกก็จะอมเหลืองขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่บางเม็ดนะคะ บางลูกของพริกก็ จะยังเป็นสีเขียวๆอยู่นะคะ แต่เราก็จะมองเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดขึ้นนะคะ น้ำยังใสแจ๋วเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะคะ วันที่2นะคะ วันที่2นะคะ อันนี้ยังอยู่วันที่2นะคะ ก็สีก็เริ่มเปลี่ยนขึ้นอีกมานิดนึงนะคะ สีเหลืองขึ้นเยอะนะคะ ก็ไม่นิดนะคะ วันที่2นะคะเพื่อนๆ ก็ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยร้อนมากนะคะ พริกอาจจะเหลืองช้านิดนึง แต่บางทีถ้าอากาศร้อนนะคะ ช่วงอากาศร้อนๆเนี่ย พอทำได้2วัน3วันนะคะ สีเขาจะเหลืองจัดเลยนะคะเพื่อน แต่รสชาติจะไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ามันร้อน ความร้อนมันทำให้แบบเหมือนพริกมันสุกเร็วนะคะ อันนี้ก็มาวันที่3นะคะเพื่อนๆนะ วันที่3สีเหลืองของพริกชัดเจนขึ้นนะคะเพื่อนๆ เห็นชัดเจนว่าออกไปทางเปรี้ยวแล้วนะคะ ออกไปทางเปรี้ยวนะคะ ด้วยรสชาติของมะนาวด้วยนะคะ ด้วยมะนาวที่ใส่ด้วยนะคะ เป็นการเร่งนะคะ ให้ เขาทำงานเร็วขึ้นนะคะ ก็จะเห็นชัดเจนนะคะ ครึ่งเหลืองครึ่งเขียวนะคะเพื่อนๆ สีของพริกนะคะ บางทียายต้อยรีบๆนะคะ อยากกินมีอะไรกินกับยายต้อยจะหยิบมากินเลยนะคะ แต่ว่ารสชาติเปรี้ยวมันก็จะยังไม่มี เต็มที่นะคะ แต่ก็กินได้นะคะ แต่ก็นั่นแหละเป็นเร็วนะคะเพื่อนๆ สมมุติว่าอีกสัก 3-4 วันยายต้อยจะทำอะไรที่มันกินกับพริกพวกนี้นะคะ ยายต้อยจะรีบดองไว้เลยนะคะ นะ ทำง่ายค่ะ ทำได้บ่อยๆนะคะ อันนี้ก็มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ เริ่มเข้าวันที่4นะคะ ยายต้อยถ่ายรูปไว้นะคะ วันที่4ชัดเจนเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม สีเหลืองจัดเลยนะคะเพื่อนสีเหลืองเหมือนพวกของดองนะคะ ไม่ใช่สีเหลืองเหมือนสีทั่วๆไปกันนะคะ ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจเนาะ ชัดเจนเลยนะคะเพื่อนน้ำใสแจ๋วนะคะ น้ำใสแบบนี้ก็แสดงว่าเกลือที่เราใส่ลงไปนะคะ ได้สัดส่วนที่พอดีนะคะเพื่อนๆแล้วช่วงนี้นะคะ อากาศไม่ร้อนมากนะคะ ก็เลยทำให้พริกเนี่ย ดูสีสวยนะคะ แล้วก็เวลาดองแบบนี้นะคะ จะได้รสชาติที่ดีมากจริงๆเลยนะคะ
และแล้วก็ผ่านไปแล้วค่ะ วันนี้วันที่4นะคะ เพื่อนยายต้อยเปิดกระปุกนะคะ กระปุกพริกดองนะคะ ดูหน้าตานะคะ ไม่มีฟองเลยนะคะ ไม่มีขึ้นราแสดงว่ายายต้อยใส่เกลือได้ดีมากนะคะเพื่อน สีสวยนะคะ สีกำลังกินเลยนะคะ สีส้มจัดนะคะ เหลืองจัดนะคะเพื่อนโอเค วันนี้ยายต้อยก็จะเอาออกกินละเด้อบาทนี่นะคะเพื่อนๆสีสวยทีเดียวค่ะ
สรุปว่ายายต้อยก็ไม่ได้กินโชว์นะคะเพื่อนก็ยายต้อยสัญญาว่าทำรอบหน้านะคะยายต้อยจะเอาพริกดองมากินโชว์ด้วยนะคะเพื่อนๆรอบนี้ก็เอามาอัปเดตให้ดูนะคะว่าพริกที่ยายต้อยดองนะคะ4วันกินได้จริงๆนะคะแล้วก็สูตรที่ยายต้อยทำเป๊ะเลยนะคะไม่มีราขึ้นนะคะ น้ำใสแจ้วนะคะกลิ่นหอมพริกนะคะกลิ่นหอมพริกกลิ่นหอมมะนาวนะคะซึ่งรสชาติดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆก็หวังว่าเพื่อนๆใครสนใจก็ลองทำตามดูได้นะคะง่ายๆนะคะเป็นเครื่องเคียงกินกับสปาเกตตี้กินกับ อะไรทุกอย่างได้เหมือนกันหมดนะคะชอบมากเลยนะคะ นะยายต้อยก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะแล้วก็คลิปนี้ก็คงลากันไปแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ยายต้อยเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ